สวัสดีครับ อยู่กับ Kao Freedom นะครับ วันนี้พามาดักปลาไหลกันครับ เป็นป่าหญ้านะครับหญ้าไซ ในหนองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าสภาพหมายเป็นยังไง นี่ครับสภาพหมาย เป็นป่าหนองนะครับหญ้าไซนะครับ จะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแหวกใส่กัน ในป่าเลยนะครับ เดี๋ยวตามชมบรรยากาศนะครับผม ครับก็ตอนนี้ ได้ลงไม่เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามายามกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ สภาพหมายก็เป็นป่าหญ้าไทรนะครับ หญ้าไทรแล้วก็มี น้ำนองอยู่ข้างล่างนะครับ เหยื่อที่ใช้ผมก็เอาเป็นไส้เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้ครับ ตามรู้ไงครับผม ครับสวัสดียามเช้าครับ ก็เดี๋ยวเรามา ยามปลาไหลกันที่ดักไว้เมื่อวาน มาลุ้นดูครับว่าจะมีตัวกันไหม ดักไว้เจ็ดหลังนะครับเมื่อวาน โอ้ยหนาว อุณหภูมิบนเขานี่เย็นซะเหลือเกิน ไม่ถึงสิบองศานะครับที่บ้าน เดี๋ยวเราดูครับว่าจะมีตัวไหม หลังแรก นี่นะครับหลังแรกของเรา มีไหมเอ่ย มีหนึ่งตัวหรือเปล่า แป๊บนึงครับ เออมีหนึ่งตัว นี่นะครับของเรา หลังแรกไม่พลาดนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ หนึ่งตัวเล็กๆโอเค หลังแรกประเดิม ไปดูหลังต่อไปครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน หลังที่สองครับ จะเป็นไง นี่ชึบ มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห หลังนี้กี่ตัววะเนี่ยไม่ใหญ่ครับแต่หลายตัวอยู่ นี่ เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู <laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แต่ได้ตัวก็โอเค นี่ กี่ตัวเนี่ย สาม สามตัวมั้งสามสี่ตัวครับ พันไงที่เห็นหัวนี่ก็สาม สามสี่ตัวนะ เนี่ยครับ เอาละเว้ย แจม ไส้เดือนสับของเราทำงานแฮะ วางไว้ก่อนนะ มา หลังที่สาม หลังที่สามจะเป็นยังไงเนาะ อึ๊บมีน้ำหนักไหมมีน้ำหนัก ไม่มีตัวเลย หลังที่สามไม่มีตัวครับ โอเคเอ้ย เอ้ย ไม้ โอ้ไส้เดือนกลิ่นแรงมากเลยอะ ดูกันต่อครับ มา อ่ะ ดูดิหลังที่สี่ โอ้ มีอะไรไหม อ้าวนี่ก็มี มีครับ กี่ตัวเนี่ยสองตัว สองตัวเล็กๆอีกแล้วครับโหไซส์กำลังผัดอร่อยเลย นี่นะครับ สองตัวไม่ใหญ่นะครับ กำลังผัดอร่อยครับรุ่นนี้ นะตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ หลังที่สี่สองตัวครับตัวใหญ่ไปไหนหมดวะ หลังที่ห้า ตัวใหญ่สักตัวดิ หลังที่ห้า หลังที่ห้าไม่มีครับ ไม่มีโทฟี่เลย หลังที่หก ไม่มีโทฟี่แบบว่าครึ่งกิโลอะไรเงี้ย โอ้โหหนักๆแฮะ อะไรวะเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่งครับ อันนี้ ไม่พลาด หนึ่งตัวโอ้ไซส์เท่ากันหมดเลยครับ นี่ไซส์เนี่ย เอาวะช่างมัน เอาหมดแหละมาเหอะ มา หลังที่เจ็ดดิ หลังที่เจ็ดนี่ในป่าลึกนะครับ โห โทฟี่สักตัวดิ โทฟี่สักตัวละครึ่งกิโล อึ๊บ แมว <laughs> ไม่มีครับหลังที่เจ็ด โอเค ดักเจ็ดเข้าสี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดู ปลาไหลรวมๆกัน ครับอันนี้ก็เป็นปลาไหลรวมๆที่เราได้มานะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พอได้กินนะครับ ได้ทำเมนูกันนะครับ นี่ สัก เท่าไหร่กี่ตัวประมาณแปดเก้าตัวมั้งครับ ผมก็นับไม่ได้เหมือนกัน <laughs> งง มันพันกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจยังไงกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม คลิปใหม่กันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ